อันนี้คือแม่มันนะคะทุกคน มอมแมมมากเลยค่ะ ปกติก็มอมแมมแล้วแต่อันนี้เขาไปขุดดิน ขุดดินคลอดลูกนะคะ ก็เลยยิ่งจะมอมแมมไปใหญ่เลย สวัสดีค่ะทุกคนเจอเจอกันอีกแล้วกับกะเอโดนเตียว
เอาถั่วด้วยถุงนึง
วันนี้เอจะมาเปิดตัวสมาชิกใหม่ทั้งหมด เจ็ดตัวค่ะทุกคน <laughs> อุ้ยอย่าเพิ่งยืมก่อนแป๊บหนึ่ง อันนี้เป็นสีน้ำตาลลายขาวนะคะทุกคน จมูกแดงแป๊ดเลย เพิ่งคลอดมาน่าจะเป็นเมื่อคืนนะคะทุกคนสายสะดือรกสะดือยังไม่หลุดหมดเลยค่ะทุกคน ปุ้ยอย่าเพิ่งแม่ยืมถ่ายก่อนลูก อันนี้สีน้ำตาลค่ะ สี อย่าเพิ่ง อันนี้อันนี้สีน้ำตาลนะคะมีทั้งหมดสามตัวค่ะใครสนใจมาเอาได้นะคะฟรีค่ะฟรีไม่เสียเงินค่ะ อันนี้ก็ เป็นสีขาวหูจะออกดำๆน้ำตาลน้ำตาลนะคะคล้ายๆตัวนี้ค่ะแต่ตัวนี้จะเป็นสีมากกว่าเออตัวนี้ตามันจะเข้มด้วยอันนี้ตามันจะ ธรรมดานะคะสีชมพู แล้วก็มีตัวสีดำค่ะอู้ดูท้องเขาสิคะ
อยากได้ไหม
ยี่มอมแมมมากเลยค่ะ แม่เขาไปขุดรูลึกมากเลยค่ะขุดรู ขุดรูออกลูก อันนี้ก็ดำเหมือนกันค่ะใส่ถุงเท้าด้วย แต่อันนี้จะดำเยอะกว่าดำล้วน
อีนี้ก็ดำนะอีดำวะ
สีน้ำตาลแต่หูดำนะคะทุกคนดู อุ้ยแม่ยืมถ่ายก่อนแป๊บนึง นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเอจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ใครสนใจมาเอาได้เลยนะคะฟรีค่ะ น่ารักมากเลยเนาะดูลายมัน ลายมันเถอะ อันนี้เป็นตัวเมียนะคะทุกคนอันนี้เป็นตัวเมีย
โอ้ตัวเมกีวะ
อันนี้ตัวเมีย อันตัวนี้ก็อู้อันนี้ก็ตัวเมียค่ะทุกคน อันนี้ก็ตัวเมียค่ะ
เอฟได้นะ
อันนี้ตัวผู้ค่ะทุกคนตัวผู้ตัวผู้อันนี้ตัวผู้ อันนี้ก็ตัวผู้ อันนี้มีแต่ตัวผู้เลยค่ะทุกคนนี่ท้องขาวนี่ท้องไม่ขาวนะคะ สีน้ำตาลมีสามตัวค่ะทุกคนใครสนใจมาเอาได้เลยนะคะติดต่อมาได้ค่ะ ให้ฟรีนะคะทุกคนอุ้ยมีเด็กน้อยวิ่งผ่านกล้อง <laughs> มีหลานวิ่งผ่านกล้องนี่ค่ะทุกคนนี่มีสามตัวแต่ท้องของเขาแต่ละตัวจะไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ สีน้ำตาลอันนี้ออกขาวหน่อย
โอ้เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้
อันนี้ก็ไม่มีลายโอ้มีตรงหน้าอกนิดนึง
ทำทำเนาะ เค็มกว่า
อันนี้ก็สองตัวตัวหนึ่งมีท้องสีขาวอีกตัวหนึ่งไม่มีนะคะ นั่งหันกล้องมาทางนี้นิดนึงสิ
อ้าว
นิดเดียวพอเตลิดแล้ว ใครสนใจติดต่อมาได้นะคะหรือมาเอามาเอาได้เลยนะคะ ยังไม่ลืมตาเลยสายสะดือน้องยังไม่หลุด มาเอาได้เลยที่บ้านดอนมันหมู่สิบสองตำบลตาจงอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ หรือว่าภาษาเขมรเขาเรียกเซาะโดนเตียวค่ะทุกคน มีตัวอะไรสงสัยอยู่เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ <laughs> มีตัวอะไรสงสัยกับสมาชิกใหม่อยู่ <laughs> ถึงเงินสงสัยค่ะ
เองก็สงสัย
คลิปนี้ก็เปิดตัวสมาชิกใหม่แค่นี้นะคะทุกคนและอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะใครอยากได้ก็มาเอาไปเลี้ยงนะคะทุกคนเพราะว่าเลี้ยงไม่ไหวแล้วมันมีเยอะเกินนะคะ สนใจติดต่อมาเลยค่ะหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ